ครับ ทีนี้เราลองมาเขียน ลองมาเขียนเส้น ที่ทำมุมดูบ้างนะครับ เส้นตรงที่ทำมุม ปกติเราเขียน เราก็ลากไปเรื่อยอย่างนี้บางทีก็ อาจจะอยากได้เส้นนี้ทำมุมเท่านั้นเท่านี้อย่างนี้ เราลองมาทำดูนะครับ ผมว่าผมต้องการลากเส้นนี้ทำมุม ผมลากแนวนอนมาสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ แนวนอนนะเส้นหนึ่ง ถ้าผมต้องการลากเส้นนี้ทำมุม เท่าไหร่ดี สิบห้าองศาขึ้นไปอย่างนี้ อย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้าวิธีการเขียน แบบนี้ก็คงจะ ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับ มีวิธีทำอยู่สองอย่างก็คือการ rotate ไปหรือว่าเราจะ เขียนขึ้นมาเลยก็ได้อย่างเช่นอย่างนี้ ทำมุม สิบห้า องศาเราก็พิมพ์ตัว at ไปนะครับสิบมิลลิเมตร หรือว่าเป็นร้อยก็ได้เป็นร้อยนี่คือหน่วยนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายตัวนี้นะครับที่คีย์บอร์ดนะเครื่องหมาย น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าหรือมากกว่า น้อยกว่าหรือเปล่า เอ่อ แล้วก็พิมพ์มุมเข้าไปเราต้องการสิบห้าองศาก็พิมพ์สิบห้า แล้วก็ enter เห็นไหมครับมันได้เส้นนี้สิบห้าองศาหรือเปล่า เราจะทดสอบดู ลากเส้นมาเส้นนอนเส้นหนึ่ง เราก็สามารถ ที่จะ ใส่ dimension ให้มันก็ได้ถ้าเราอยากรู้ว่ามันมุมสิบห้าองศาจริงเปล่า ใส่ dimension ตัว angle ตัวนี้ นี่สิบห้าองศา ครับ ทีนี้ วิธีการนะครับแบบนี้ก็ ก็เป็นวิธีการหนึ่งแต่อีกวิธีหนึ่งเราทำไงก็คือลากเส้นมาอย่างนี้เส้นหนึ่ง แล้วเราก็ หมุนไปนะครับ หมุนไป นั่นก็คือใช้คำสั่ง rotate แล้วก็ ใส่มุมเข้าไปสิบห้า เห็นไหมครับได้เหมือนกัน ครับ ใส่ dimension ให้มัน ซะเราก็จะรู้ว่า เท่าไหร่ สิบห้าองศานะครับ อ้าวอันนี้นะฮะ ก็เป็นวิธีการเขียนเส้นให้ได้มุมต่างๆนะครับ ตรงนี้คือศูนย์องศานะครับ ตรงนี้คือศูนย์องศา อันนี้คือ เท่าไหร่ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ลากแบบนี้ ก็วัดมาทางนี้นะครับ วัดมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ เส้นที่ลากมาทางนี้ สามสิบ องศา เราทำไง ก็คือ สามร้อยหกสิบ ลบ ลบด้วย สามสิบ ก็คือ สามร้อยสามสิบ องศานะครับ ทางนี้ เอาก็ลาก แอด ห้าสิบ จุดสี่สิบ อ่ะ สามร้อยสามสิบ เห็นไหมครับ มาทางนี้ มันจะเส้นลากทางนี้ หรือ เขาก็ใช้ลบ องศาติดลบก็ได้นะครับ อย่างเช่นผม ทำอย่างนี้บ้าง ลาก นี่ผมจะเอาลากทางนี้สามให้มันลงมาทางนี้สามสิบองศา ห้าสิบองศาแล้วกันเนาะมันเดี๋ยวมันจะเส้นทับกัน ลากความยาวหนึ่งร้อย ห้าสิบองศาผมก็เลยลบห้าสิบ นะ จะได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาสามร้อยหกสิบลบออกด้วยห้าสิบมันก็จะเป็นมุมเดียวกันนี่นะ อันนี้ก็เป็นการลากเส้นทำมุม ต่างๆนำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ